สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี้ก็จะมารีวิวโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นเดือนกุมภานะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 จนถึงวันที่ 16 เลย ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ นี่เลยเจ้าของรหัสนะครับ เจ้าเดิมครับคุณเจครับ ไม่มีใครคนอื่นแล้วแหละ มีแต่คุณเจเท่านั้น ก็เติม 9 บาทนะครับ ก็สเต็ปเดิมครับ 9 บาทนี้ ทุกๆโปรโมชั่นเลยนะครับ ได้ 99 ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ 99 ดอก M point นะครับ อีก1,000ก็เติม 199 นะครับ อันนี้เหมือนโปรโมชั่นเก่านะผมว่า Shadow เนี่ยครั้งก่อนผมอ่านผิดด้วย ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เติม 399 นะครับ ได้โซเดียสปิริตบาทอนอาวุธประชิดนะครับ แล้วก็ได้สว่าเทคโอเดอร์นะครับ เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เติม 699 นะครับ ได้เหมือนกันครับ ไม่เหมือนนี่หว่าโซเดียอะไรสปิริตโฟช็อตบาซูก้านะครับ ส่วนด้านล่างก็เหมือนกันนะครับสว่าเทคออเดอร์นะครับ เติม 1,299 นะครับ ได้โซเดียสปิริต HR47 นะครับ ก็อันล่างเหมือนกันครับ เติม 1,599 นะครับ ได้โซเดียสปิริตสไนเปอร์นะครับ เพชรนะครับ สไนเปอร์นี่ไม่ใช่สไนนะ มันคือสัตว์เลี้ยง แล้วก็ได้เหมือนเดิมครับสวัสดเทคออเดอร์นะครับ ก็มารับกันดูกล่องครับ โอ้ได้กล่องทุกอย่างเลยได้กล่องหมดเลย อันนี้เป็นของแจกประจำวันนะ มาเริ่มเปิดเลย อันนี้กล่องดอกไม้เปิดไปครับ 199 สเต็ปเดิม 1,000 เอ้ยไม่ใช่ 1,199 อ้าวเมื่อกี้บอกได้อาวุธชาโดกลายเป็นอะไร81บาร์ได้ไงเนี่ย ได้ค้อนครับ 3 วันกับ81บาร์สีชมพูอีก 3 วันเหมือนกันครับ เปิดเรียงกล่องเลยนะ เติม 399 ครับ ได้นี่ครับ อาวุธประชิดของฮิบารินะครับ ในเรื่องรีบอร์นแล้วก็ได้อะไรสวัสดเทคออเดอร์นะครับ มันเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ ได้ซีรุ <laughs> อันนี้ผมให้ดูความแรงนะครับ การทำลายเห็นขีดปะขีดการทำลายอะล้นไปถึงนี่เลย ล้นกรอบอะความแรง 550 นะครับ โอเค เติม 1,299 นะครับ ได้นี่ SR47 นะครับ เติม 1,599 นะครับ นี่ได้สัตว์เลี้ยงนะครับ สไนเปอร์เนี่ย โอเค ค่อยฟักก่อนเนาะ เอาอันนี้ก่อน ทีเด็ดนะครับ อันนี้ทีเด็ด ทีเด็ด สวัสดเทคออเดอร์ 4 ชิ้นนะครับ 1 ชิ้นนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้กี่วันนะครับ 2 ชิ้น 3 ชิ้นเนี่ย ผมไม่ได้อ่านรายละเอียดมามากนะครับ ก็ผมจำได้แค่ 4 ชิ้นนะครับ ถ้าหลอมทีเดียว 4 ชิ้นจะได้ของถาวรนะครับ ใช้ HP โอ้ HP นี้มีประมาณ 10 ล้านเลยนะครับ มันจะได้ไอเทมถาวรนะครับ นี่ มันเป็นเหรียญกล้าหาญครับ ใช่หรือเปล่า อะไร มันคือจี้เหรอจี้หรือสร้อยของทหารนะครับ ไหนวะ ไอเทมนะ มาดูคุณสมบัตินะครับ SP บวก2นะครับ speed บวก5ความไวนะครับบวก5เลือดบวก2นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มมากอะโปรโมชั่นนี้ผมว่าใครไม่เติมนี่ถือว่าพลาดนะครับ ได้ถาวรนะครับ อันนี้ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้เพิ่งได้มาลองฟักดูนะครับ ใช้ 10,000 XP ทำไมสัตว์เลี้ยงเยอะจัง โอ้โห อันนี้ของ <laughs> ที่แล้วนะครับ กิจกรรมครั้งที่แล้ว สัตว์เลี้ยง มาดูคุณสมบัติพิเศษนะครับ ไรเฟิลจู่โจมนะครับ บวก2นะครับ แล้วก็ค่าชื่อเสียงบวก50 เคลื่อนที่ไวบวก3เลย โอ้โห นี่กะมาวิ่งอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย นี่ก็บวก3ไอ้ <laughs> นี่ก็บวก2ถ้าเกิดมีเซตเทพถูกนี่ วิ่งไวแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวไปรีวิวโปรโมชั่นนะครับ ที่ได้มาเมื่อกี้นี้คืออาวุธประชิด อาวุธหลัก 3 อย่างไหม มี 3 อย่างนะครับ ผมข้องใจสีรูมากเลยนะแม่งหลอดการทำลายสูงมากเลย แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้หลอดความยาวไม่ค่อยยาวมากนะครับ แต่ว่ามันล้นออกมานะครับ ความแรง 155 นะครับสำหรับสร้อยนี้ที่ผมบอกบวกเลือด2นี้ จริงๆมันไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้ลองไปเล่นดู จริงๆมันบวก 20 เลยนะครับ เหมือนใส่คัมภีร์อันนึงแหละ แถมบวกวิ่ง 5 ด้วย ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ แถมถาวรด้วย ที่เขียนนี้บวกเลือด2ไม่ใช่นะครับ บวก 20 นะครับ สุดยอดโคตรคุ้มเลยนะครับ บวกเลือด 20 นะครับ 20 นะครับ ฟังดีๆ 20 นะครับ <laughs> ต้องย้ำว่ามันโคตรคุ้ม โปรโมชั่นครั้งเนี้ยมันคุ้มอะ
คุ้ม ไอ้นี่ไงถ้าเติม1,500ครบเสร็จแล้วจะได้เหรียญกล้าหาญเอาไปหล่อมันจะได้ถาวร แล้วมันบวกเลือด120
คุ้ม
1,600คุ้มนะ
คุ้มไหมหรอก็โอเคนะก็ถ้าไม่คุ้มผมก็ไม่เติมหรอกผมเพิ่งเติมครบวันนี้อ่ะเพิ่งเติมมาครบเมื่อกี้ด้วย
เฮ้ยคุ้มโคตรจริงๆคุ้มโคตร
มันคุ้ม
มันคุ้มตรงที่มันได้ซ่อนความนี้แหละ
คุ้มมากเลยนะ
คุ้ม 1,600นี่คุ้มเลยของถาวร
คือถ้าสมมติคนที่แบบไม่เล่นห้องโนอะไรอย่างเงี้ย มันก็คุ้มสำหรับมันนะ
ผมว่านะก็คุ้มนะ ผมชอบตรงสัตว์เลี้ยงมันแค่นั้น
ถ้าเป็นผมผมก็ว่าไม่คุ้มอ่ะเดี๋ยวมันก็หมด
หมดพ่อมึงถาวรในสัตว์
HR 47ยิงหัว เลือดเท่าไหร่เนี่ย
100เดียว
ยิงหัว เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เหลือ53
ลดไป47ตัวต่อ
140นะผม140
140จริงเหรอ
112
โดน28อ่ะ
เตอร์ต่อนั่นเนี่ยเธอมีฉันนะ
เหลือ98
โดน22
แม่งแม่
เลยใจเย็นใจเย็น142ใช่ไหมยิงหัวที่ขวาฟันหัว ตาย
มันไส้จัด
มีใครต่อใครต่อ
ม้ามา
ตัวกับขาก็ไม่น่าจะรอดแล้วมั้ง ตัวก็ไม่รอด ขาก็ไม่น่าจะรอดแหละอุ้ยขารอด ทำไมขามันลดน้อยจังวะคลิกขวาเนี่ย140ฟันตัวไม่ตาย100โดน123นะ ฟันหัวฟันหัวฟันหัวคลิกซ้าย ก็ตาย ฟันตัวฟันตัวคลิกซ้ายอะ โดน78ขานะ
เหลือ58
โดน62รัศมีอะ
เดี๋ยวนะ
ลองยิงคนแรกดูว่ามันจะโดนไปกี่คน โดน4คน ทดสอบยิงนะเอ้ยอย่าฆ่ามันดิ ตู4ลูก
เหลือเท่าไหร่กล้วย
มันโดน4ลูกลูกละ400กว่า ลองอันนี้ดูดิ อุ้ย400เลย มันดีมันดี วันนี้ยิงมัมมี่ไม่ค่อยแรงเลยวะ แต่ว่ายิงมันอยู่นะเป็นเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.